สวัสดีจ้าทุกคน หลังจากที่กลับมาจากบ้านแล้วกะบ่มีคลิปลงให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ยามมื้อเช้าก่อนสิเข้างาน สิพาไปเบิ่งสวนครัวเล็กๆข้างโรงงาน กลับมาจากบ้านเฮ็ดไร่ถอนมันแล้วกะเลยบ่มีคลิปอิหยังให้ลงให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเข้าไปเบิ่งสวนครัวเล็กๆข้างโรงงานนะคะ ไปกันเลย อันนี้คือโรงงานนะคะ โรงงาน พักอยู่ในโรงงานค่ะ ทำงานโรงงาน พักอยู่ในโรงงาน มีเวลาว่างกะสิมาปลูกผักไว้กิน พี่เขยทำอะไรอ่ะ เก็บไปทำอะไร อันนี้คือบรรยากาศรอบโรงงานนะคะ ข้างๆนี่ก็จะมีหนองน้ำ มีปลาให้เราหากิน ยามฝนตกมาจะมีปลาหลาย สิดเบ็ดตกเบ็ดใส่จั่นแล้วแต่ อันนี้พื้นที่นี่เป็นพื้นที่ของเจ้าของโรงงานที่พักอาศัยอยู่นะคะ บริเวณนี้จะเป็นของเถ้าแก่เบิด อยู่นี่เพิ่นบ่ได้ห้ามให้คนงานปลูกผักปลูกมีนะคะ เพิ่นสนับสนุนให้คนงานปลูกผักปลูกมี ถ้าผู้ใดขยันกะปลูกกินได้โดยที่บ่ต้องซื้อ 5 บาท 10 บาท นำรถกับข้าว ไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในสวนครัว มีหยังแหน่ ไปดูกันเลย เข้ามาบัดแรกก็สิมีต้นไชยา อันนี้คือ ถ้าว่าอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นก็สิเป็นผักผงชูรส ต้นผงชูรส นี่ก็กระถางหอม บ่งามปานใด เพราะว่าฝนมันตกหนัก ฝนมันตกหนักมันเลยบ่ค่อยเกิด ก็มีผักตามฮั้วตามสวนครัว คือจั่งบ้านนอกเฮาล่ะ เพราะว่าเฮาปลูกกินเองเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้นบักเขียบ นี่ก็โหระพา ถ้าซื้อนำรถกับข้าวมันก็กำละ 10 บาทเนาะจ้ะ มันก็ประหยัดเฮาไปได้หลายบาท เพราะว่าเฮาซื้อมาแล้วเฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดกิน มันก็อาจจะแช่ในตู้เย็น มันก็อาจจะเน่าก่อน อันนี้ก็ต้นบักพริกกำลังงาม กำลังงามมากเลย แล้วก็เข้ามาในนี้ก็สิมีต้นพริก ก็สิมีต้นตูมไต้หวัน เพราะว่าอันนี้เป็นที่เฮาซื้อมาปลูกเองนะคะ แล้วก็มันก็สิมีต้นขี้เหล็ก เห็นบ่ มันมืด ต้นขี้เหล็ก มันมีหลายอย่างนะคะที่ว่าซื้อมาปลูก แปลงนี่ก็สิเมื่อก่อนมันสิเป็นแปลงไอ้ต้นหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่ง แต่ว่าในมันหล่นลงนี่ มันแก่แล้วในมันหล่นลงนี่ เดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวมันก็สิเกิดขึ้นใหม่ อันนี้ก็สมุนไพร นี่ก็ต้นมะละกอ ต้นมะละกอนี่สูงมาก กำลังยืดเอาแดด ยืดใส่ท่วมหลังคาหอพักแล้ว อันนี้ต้นข่าที่เราปลูกไว้นะคะ แล้วก็มะละกอ อันนี้บักหุ่งพันธุ์อิหยังพี่น้องบอกแหน่ มันคือเป็นพวงจั่งซี้ ก็บ่รู้คือกันว่าบักหุ่งพันธุ์อิหยัง แต่ก็พอได้ตำกิน บ่ได้ซื้อเขา สิ่งใดที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะค่ะ เพราะว่าเรามาใช้ชีวิตในกรุงเทพแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมได้ซื้อเสมอ อันนี้คือที่เห็นอยู่นี่มันจะเป็นใบกะเพรานะคะ มันถูกฝน ฝนตกช่วงที่ว่ากลับบ้านไปถอนมัน ไปหว่านข้าว บัดนี้มันถูกฝนตกใส่ มันก็เลยแตกขึ้นมาใหม่ งามอีหลี อันนี้ก็ต้นบักอึ ลูกสาวได้เอามาเสียบไว้ ก็งาม ก็จะเป็นแถบนี้ก็จะเป็นโหระพาจ้ะ ใบโหระพา อันนี้แถบข้างนอกก็จะเป็นไอ้ใบกะเพรา เพราะว่าเราเฮ็ดรั้วกั้นไว้แบบนี้ เป็นแนวยาวแบบนี้นะจ๊ะ กั้นหยัง กั้นหมา นี่จ้ะ อันนี้คือข้างโรงงานที่เราพักอาศัยอยู่นะจ๊ะ ที่ดินผืนนี้ก็เป็นที่ดินของเถ้าแก่จ้ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นต้นพริก ต้นโหระพา แล้วก็แมงลัก แมงลักก็คือผักอีตู่บ้านเราล่ะพี่น้อง งามอีหลีเด้พี่น้อง กินนำก็บ่ทัน ขนาดให้หมู่ให้พวกมาเก็บกินได้ แต่ว่าห้ามถอนต้น <laughs> อันนี้ผักอีตู่เรากำลังหว่านขึ้นใหม่ค่ะ ผักอีตู่ แล้วก็มันสิมีโหระพาปนกันพร้อม อันนี้บักอึลูกสาวเอามาปลูกช่วงที่ว่าแม่ลงไปถอนมัน ไปหว่านข้าวนะจ๊ะ เพราะว่าบอกให้เพิ่นดูแลท่าแม่แหน่ ย้านมันตายก่อน บ่แม่นหยังดอก มันซื้อมาหว่านไว้กว่าสิได้เป็นต้นใหญ่ๆ แบบนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเราซื้อเขาอยู่รถกับข้าวกำละ 10 บาท บัดนี้ในรถกับข้าวน่ะ เขาหดน้ำมาแล้ว เราเอามาใส่ตู้เย็นมันก็สิเป็นลวกๆ อันนี้ต้นข่าจ้ะ ดินอยู่นี่มันก็สิเป็นแบบว่าดินเค็มแหน่จักหน่อย อันนี้หน่อข่ากำลังแตกขึ้นพี่น้อง งามอีหลีเด้พี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดบ่ขี้คร้านนี่คือว่าปลูกกินได้ เพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นบ่ได้หวง อันนี้ก็ต้นแค นี่ก็งามอีหลี ต่อมาก็สิมีต้นบักพริกที่ปลูกไว้ ต้นใบกะเพรากำลังเกิดหลาย ก็สิมีต้นตะไคร้ พุ้นต้นบักหุ่งต้นหนึ่งพี่น้อง พู้นต้นบักหุ่งกำลังยาว กำลังเป็นหน่วยห่อไว้ อันนี้คือห่อไว้ ห่อไว้บ่ให้มดให้แมง บ่ให้คนมาเด็ด ต้นบักพริกต้นนี้งามอีหลี บ่เป็นหน่วย เอาอิหยังใส่มันก็สิเป็นหน่วย อีกต้นหนึ่ง งามคัก ขอเคล็ดลับนะพี่น้อง ที่เราปลูกใส่ดิน ดินมันจะออกเค็มแหน่จักหน่อย ตอนนี้ อยู่นี่พักอยู่ในโรงงานเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าสะดวกสำบายทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีสวัสดิการให้พักในโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำที่เถ้าแก่เพิ่นขุดลอกไว้ แล้วก็มีปลา ยามฝนตกมา ตกมา มันก็สิมีปลา นู่นเห็นบ่พี่น้อง ยาวไปฮอดเป็นคลองน้ำเป็นรูป ไปอ้อมสระเลยจ้ะ ยามนั้นก็ฝนตกมาน้ำเต็มเลยเด้เนี่ย หม่องนี้ หม่องป่าหญ้านี่น้ำสิขึ้นมาเต็มเลยจ้ะ พุ้นน่ะ ปลาหลายคัก ปลานิล ปลาข่อ ปลาดุก มีซุแนว เมื่อก่อนแต่กี้เราซื้อปลามาเลี้ยงในกระชัง บัดนี้เอาไปเอามา มันบ่มีเวลาเบิ่ง มันก็เลยปล่อยลงในหนองน้ำ มันก็เลยออกแม่แพร่ลูกหลาย อันนี้ก็ผักกาดหิน ผักกาดหินตอนไปบ้านนี่มันแข็งแล้วพี่น้อง มองดู หินคักอีหลี มันก็สิประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะ อันนี้คือบริเวณหอพักของเฮา มีสองชั้น มีอยู่ 19 ห้อง คนงาน พนักงานทุกคนก็สิอยู่นี่ มันก็สิมีหอทางนอกอีกหอหนึ่ง อันนี้หอทางใน ในโรงงาน อันนี้เฮาปลูกข่าไว้ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ปลูกผักไว้แต่กิน นี่แหละพี่น้อง ชีวิตคนในกรุงเทพฯก็บ่มีหยังมากมาย ก็ให้เบิ่งคืออย่างบ้านๆ เฮานี่ล่ะ ถ้าผู้ใดขยันปลูก หาอยู่หากินก็ เฮาก็สิบ่ได้ซื้อ 5 ซื้อ 10 ก็ประหยัดไปในโต ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก่อนเข้างานก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป ก็เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ